Esan Zap จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับเว็บไซต์ www คนละครึ่ง .com นะคะ วันนี้เรามาดูว่าเว็บไซต์คนละครึ่ง .com หน้าตาเป็นแบบไหน หลังเปิดให้ร้านค้าลงทะเบียน ในส่วนของถุงเงินไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนประชาชนนะคะจะสามารถลงทะเบียนได้วันที่ 16 ตุลาคมที่จะถึงนี้ เตรียมความพร้อมตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปถึง 23.00 น.กันค่ะ รายละเอียดหน้าตาเว็บไซต์เป็นแบบไหน เรามาดูก่อนเตรียมความพร้อมลงทะเบียนกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ วันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักแล้วก็ส่องเว็บไซต์ www คนละครึ่ง .com นะคะ หลังจากที่ทางรัฐบาลเปิดเว็บไซต์ให้กับร้านค้าเริ่มลงทะเบียนไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ในส่วนของประชาชนเตรียมความพร้อมได้เลยค่ะ 16 ตุลาคมนี้ เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึง 5 ทุ่มเลยนะคะ โดยโครงการคนละครึ่งเนี่ยเป็นโครงการเพื่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยในส่วนของภาครัฐภายในประเทศนะคะ บรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน แล้วก็ช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้ร้านค้ารายย่อยเป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจรากฐาน แล้วก็ฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศในองค์กรรวมด้วยค่ะสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะ มีเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการก็คือ 1. เป็นกิจการประเภทร้านอาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไป ซึ่งเป็นผู้ประกอบการรายย่อยหาบเร่แผงลอยนะคะคุณผู้ชม และร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการไม่ได้จดทะเบียนในรูปแบบของนิติบุคคล ซึ่งหมายความว่าห้างสรรพสินค้า ร้านค้าเซเว่นอีเลฟเว่นไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ เพราะว่าไม่อยู่ในเงื่อนไขนะคะ และก็ไม่เป็นร้านค้าสะดวกซื้อที่เป็นธุรกิจแฟรนไชส์ไม่สามารถซื้อได้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ประชาชนเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่ 16 ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาไปจนถึง 5 ทุ่มเลยค่ะ ไม่ต้องแย่งกันนะคะ เพราะว่าระบบสามารถลงทะเบียนได้ตลอดค่ะคุณผู้ชม ส่วนเงื่อนไขการลงทะเบียนสำหรับประชาชนเรามาดูเงื่อนไขนะคะ 1. ท่านต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนเป็นบุคคลสัญชาติไทย 2. ท่านต้องมีอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ ณวันที่ท่านลงทะเบียนด้วย และท่านต้องไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน เพราะว่าบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ทางรัฐบาลเริ่มโอนเงินให้เพิ่มอยู่ที่ 500 บาทต่อบัตรเป็นระยะเวลา 3 เดือนเหมือนกันรวมแล้ว 1,500 บาท เพราะฉะนั้นใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ไม่สามารถที่จะมาลงทะเบียน www คนละครึ่ง .com ได้นะคะคุณผู้ชม ส่วนจำนวนอยู่ที่ 10 ล้านคนหรือว่าจนกว่าจะหมดสิทธิ์การเข้าร่วมโครงการค่ะ ก็คือลงทะเบียนได้ตลอดนะคะ สามารถใช้สิทธิ์ได้ยังไงเมื่อลงทะเบียนวันที่ 16 ตุลาคมแล้ว สามารถใช้สิทธิ์ได้ระหว่างวันที่ 26 ตุลาคม ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ซึ่งหมายความว่าท่านลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการวันที่ 16 ตุลาคม 2563 แต่ท่านจะสามารถใช้บัตรนะคะ ใช้สิทธิ์ของท่านได้ตั้งแต่ 25 ตุลาคม ไปจนถึง 31 ตุลาคม 2563 เช่นเดียวกันค่ะ เงื่อนไขการใช้สิทธิ์ของประชาชนมีเงื่อนไขอย่างไร มีเงื่อนไขก็คือรัฐบาลจะช่วยให้ประชาชนได้อยู่ที่ 50% ซึ่งหมายความว่า 100 จะจ่ายให้ที่ 50 บาท เราจ่าย 50 บาทนะคะ ผู้ได้รับสิทธิ์จ่ายเอง 50% เหมือนที่ Esan Zap แนะนำไปเมื่อกี้ โดยใช้ผ่านช่องทางไหน ใช้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งทาง Esan Zap ได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วเช่นกันนะคะ กำหนดการใช้สิทธิ์ไม่เกินวันละเท่าไหร่ ไม่เกินวัน 150 นะคะ คุณผู้ชม 150 บาทต่อวันต่อคน โดยที่ยอดรวมการใช้สิทธิ์คนละครึ่ง .com เนี่ยไม่เกิน 3,000 บาทตลอดโครงการนะคะ หมายความว่า เงินถ้าใช้ไม่หมดระบบจะไม่ตัดสิทธิ์ของท่านในวันนั้นนะคะ ถ้า 150 ท่านไม่ใช้ก็ไม่เป็นไร ก็จะสะสมไปใช้วันต่อไป แต่วันต่อไปท่านใช้ได้ 150 บาทนะ เกินนั้นไม่ได้นะคะคุณผู้ชม ก็คือใน 3,000 บาทท่านสามารถใช้ได้จนกว่าจะหมดโครงการค่ะ ทีนี้ไม่หักสิทธิ์หากใช้ไม่หมดในแต่ละวัน ซึ่งอธิบายไปแล้วนะคะ โดยระบบจะคืนสิทธิ์ที่ไม่ได้เข้าร่วมยอดของผู้ได้รับสิทธิ์น่ะจะคำนวณสิทธิ์ให้ใหม่ตั้งแต่ 6 นาฬิกาของทุกวันนะคะคุณผู้ชม เอาละค่ะ ในส่วนของใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านค้าเข้าร่วมโครงการเท่านั้น ถ้าใครไม่เข้าร่วมโครงการก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์นี้ร่วมได้นะคะ โดยใช้ได้ตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปถึง 5 ทุ่มนะคะ 23.00 น.ไม่สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งนอกเวลาดังกล่าวได้นะคะ ท่านจะไปใช้ช่วงตี 1 ตี 2 อย่างนี้ไม่ได้นะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นการตัดสิทธิ์หากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน 14 วัน หมายความว่าตั้งแต่ท่านลงทะเบียนไปแล้วเริ่มใช้โครงการ 23 ตุลาคม ท่านไม่ใช้สิทธิ์เลย ท่านก็จะยอดก็จะสะสมสะสมไปเรื่อยๆ แต่ถ้าท่านไม่ใช้สิทธิ์เลย ในระยะเวลา 14 วันติดต่อกันระบบจะตัดสิทธิ์ของท่านออกทันทีนะคะ โดยระบบจะทำการตัดสิทธิ์ www คนละครึ่ง .com ของผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการนั้นทันทีค่ะ นี่ก็คือส่องข้อมูลส่องเว็บไซต์ก่อนเริ่มลงทะเบียนใน www คนละครึ่ง .com นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ถ้าใครอยากจะเข้าไปดูหน้าเว็บไซต์พิมพ์ได้เลยนะคะที่ www คนละครึ่ง .com สามารถศึกษารายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนวันที่ 16 ตุลาคมเจอกันแน่นอนค่ะเอาละค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารที่ทาง Esan Zap นำมาฝากคุณผู้ชม ถ้าหากชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ